สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าพาเจ้า BYD ATTO ทรี เข้าเช็คระยะที่ 20,000 km ทำอะไรกันบ้างนะครับ อุ้ย ขออภัยครับ สตันไปชั่วขณะ เช่นเคยนะครับ ผมเป็นแค่ผู้ใช้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับโชว์รูม เนื้อหาในคลิปก็มีไว้เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเท่านั้นนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เซลล์ถาม ช่างตอบ ลูกค้าถ่าย หากผิดพลาดหรือไม่ถูกใจเพื่อนๆประการใด ขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับ อันนี้น้องก็เพิ่งเห็นนะครับ ว่าผมตั้งกล้องถ่ายไว้อยู่ มีมองค้อนให้กล้องเล็กน้อยด้วยครับ และที่เห็นจอดอยู่นี้ก็รถรอส่งมอบเพียบเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ ว่าต้องทำอะไรบ้าง และเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
สวัสดีครับวันนี้ทางโชว์รูม BYD สุราษฎร์ธานีครับในส่วนของงานศูนย์บริการครับวันนี้มีรถคันนี้นะครับขอต่อหกสิบสามเข้ามาเพื่อเช็คระยะที่ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆใครใช้ถึงหรือยังไม่ถึงเนี่ยวันนี้เรามาลองดูว่า สองหมื่น กิโลเมตรนี้เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเมื่อเราเข้าศูนย์บริการวันนี้เรามีผู้ตอบถามคำถามของเรานะครับเป็นช่างโอมนะครับช่าง
สวัสดีครับ
Technician Leader นะครับประจำศูนย์ BYD สุราษฎร์ธานีนั่นเอง สองหมื่น กิโลรอบนี้ของช่างโอมเนี่ยเราต้องเช็คอะไรให้กับลูกค้าบ้างครับรอบนี้
อาองค์ประกอบโดยรวมนะครับก็คือในการเช็คระยะ สองหมื่น กิโลนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเช็คช่วงล่างนะครับ การเช็คชิ้นส่วนที่สึกหรอจากการใช้งานนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ
กรองแอร์นี้หมายรวมถึงตัวที่กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ของในระบบเครื่องด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ๋อเอ๊ะและและอย่างนี้คือเราแนะนำยังไงสำหรับลูกค้าถ้าบางท่านอาจจะวิ่งไปเกิน สองหมื่น โลสัก สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ทำไมทางทาง BYD ถึงมีการเช็คระยะที่ต้องขอเป็นรอบระยะเวลาตรงรอบครับ
ด้วยด้วยข้อกำหนดนะครับของแบรนด์ BYD นะครับก็ในการเช็คระยะนะครับเพื่อรักษา กฎ warranty นะครับในการเช็คระยะให้ตรงกับรอบ เพื่อเพื่อเพื่อประกอบการ รับประกันในส่วนต่าง
อ๋อก็คือบางชิ้นส่วนอาจจะมีแบบว่าถ้าใช้นานไปถ้าไม่ได้เปลี่ยนอาจจะมีผลกระทบกับระบบอื่นซึ่ง
ถูกต้องครับ
ถ้าเกินไปลูกค้าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะอันนี้เราเป็นการเข้าเช็คระยะให้ตามรอบปกติเพื่อให้ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนทำงานได้ตามปกติเลยนะครับลูกค้าทุกคนจะได้มั่นใจในเรื่องของการใช้งานด้วยเนาะโอเคซึ่งในส่วนของตัวหน้าเครื่องโอ้คันนี้ลุยมา
ครับ ครับ
เต็มที่เลย
ครับรถใช้งานรถใช้งาน
นะครับก็ นอกนั้นในในส่วนของการเช็คเปลี่ยนกรองแอร์อะไรต่างๆ ก็มีการเช็คระยะเหมือนกับตอนที่เป็นระยะ ห้าพัน ก็คือเช็คทั้งระบบเลย
ต้อง ถูกต้องครับ
นะครับ วันนี้สิ่งที่จะทำเป็นจุดแรกเลยคือของในหมวดของการช่างเป็นเรื่องอะไรครับ
ในในส่วนแรกนะครับที่เราจะทำให้เลยคือจะเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์มแวร์ต่างๆของของควบคุมนะครับ
อืม
อัพให้เป็นปัจจุบันณวันที่เข้ารับบริการ
อ่านะวันที่เข้ารับบริการนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่สาม
วันที่สาม
อ่าวันที่สามอ่าสามมิถุนายนนะครับซึ่งสามมิถุนายนเนี่ยเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยอาจจะมีที่หน้าจอขึ้นมาแล้วว่าอัปเดตเวอร์ชันเป็น
ครับผม
หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับ ซึ่ง หนึ่งจุดห้า เนี่ย ลูกค้าสามารถอัพเองที่บ้านก็ได้นะครับ แต่ว่าเอ๊ะทำไมในมุมช่างต้องให้การอัปเดต หนึ่งจุดห้า ครั้งนี้ต้องเข้ามาที่ศูนย์ด้วยครับ
คือในส่วนของ โอ ที เอ หนึ่งจุดห้า นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าตัวซอฟต์แวร์จะมีการอัปเดตในส่วนของตัวภาษาไทยเมนูภาษาไทยนะครับ แล้วก็ แอป Android Auto นะครับ ในส่วนของทางทีมช่างก็จะทำการอัปเกรดตัวจอมิเตอร์จอเล็กมาตรวัดจอเล็กนะครับ ให้เป็นรายละเอียดภาษาไทยให้ด้วย แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของคำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยครับผม
ซึ่งอันนี้ถ้าลูกค้ากดอัปเดตเองที่บ้านเนี่ยหน้าจอเล็กจะเปลี่ยนเองไหมฮะเป็นภาษาไทย
หน้าจอเล็กจะยังไม่เปลี่ยนครับ และก็ยังมีผลข้างเคียงอย่างเช่น
อืม
เวลาเราใช้ภาษาไทย แล้วมันมีภาษาจีนขึ้น
อ่าภาษาจีนแทรกเนาะ
ในส่วนของจอเล็ก ครับผม
โอเคก็เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับถ้ายังไงใช้รถ ATTO สาม อยู่นะตอนนี้นะครับแนะนำให้หลังจากจะอัพ โอ ที เอ ก่อนหน้านี้หรือยังไม่ได้อัพให้มาที่ศูนย์ทำให้ในรอบของตัว หนึ่งจุดห้า ดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างแล้วกันครับเอ่อช่างโอมครับตอนนี้เรากำลังทำอะไรกับตัวรถอยู่ครับเป็นขั้นตอนไหนของการเช็คระยะครับผม
อันนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนในการสลับยางนะครับ แล้วก็ถ่วงล้อนะครับ
อืม
จะเป็นการสลับยางกันในรอบ สองหมื่น กิโล
ก็คือหมายความว่าทางทางเราทำให้กับลูกค้าเกือบทุกท่านเลยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ทางเราทำให้ ใช่ครับในรอบ
โอ
สองหมื่น กิโลค้รับ ทางเราก็จะ ทำการสลับยาง แล้วก็ถ่วงล้อนะครับ แล้วก็
อืม
matching ในส่วนของ ยางตำแหน่งยางที่มันเปลี่ยนไป เราก็ต้อง matching เซนเซอร์ใหม่
อืม
เพื่อ
สาเหตุที่ว่าเราทำการแบบเปลี่ยนในเรื่องของการสลับยางนี้เป็นเพื่ออะไรครับช่างโอม
เพื่อความ balance ครับในการกินของยางครับให้เท่าๆกันนะครับ ไม่จะไม่ให้ในส่วนของเดี๋ยวยางหน้าหมดก่อนยางหลังอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมโอเคซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือในการสลับยางเนี่ยเราสามารถทำได้ที่โชว์รูมเลยเนาะไม่ต้องไปว่าให้ลูกค้าไปทำด้านนอกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวเครื่องมือกันแล้วกันครับว่าเป็นยังไงนะ อันนี้จะมาในส่วนของขั้นตอนของการดูแลยางและที่เราเมื่อกี้เราบอกว่าเอ๊ะครั้งนี้เราจะต้องมีการสลับยางนะครับสลับยางในที่นี้เอ๊ะตรงนี้เครื่องไม้เครื่องมือของทั้งสองตัวที่ผมเห็นอยู่เป็นอะไรบ้างครับช่างโอม
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องถ่วงล้อนะครับของทางเรานะครับ แล้วก็ตัวด้าน นี่ครับจะเป็นตัวถอดยางนะครับ
อืมแล้วเบื้องต้นในระยะที่ สองหมื่น กิโลเมตรเนี่ยเราจำเป็นต้องถอดยางไหมครับหรือว่าเราจะสลับยางแล้วก็ถ่วงล้อให้กับลูกค้าอย่างเดียว
ในทางเรานะครับทางเราจะสลับให้ทั้งล้อเลยนะครับเราจะย้ายล้อหลังมาไว้ล้อหน้าเลยนะครับ
อืม
เราทำการสลับนะครับแล้วก็เราจะถ่วงล้อให้ใหม่
อืม
แล้วก็ match อย่างที่ว่าครับ matching sensor ใหม่เพราะว่าในตำแหน่งของล้อที่เปลี่ยนไปครับเราก็ต้อง
ครับ
match sensor เพื่อให้ล้อนั้นอยู่ที่ที่เดิม
อ๋อโอเค เป็นการถนอมยางสำหรับลูกค้านะครับสำหรับการใช้งานในระยะยาวๆด้วยเนาะไม่เป็นการ
ครับผม
หนักภาระกับยางสักคู่สองคู่นะครับอันนี้คือเราสามารถ
ใช่
balance ยางได้ทั้งระบบเลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนต่อไปนะครับสำหรับการดูแลรักษาสำหรับการบำรุงรักษาของรอบระยะ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ
ได้ครับ
มาถึงในขั้นตอนนี้ครับของช่างโอมครับเราจะเห็นว่าครั้งก่อนหน้านี้ในสำหรับของ BYD ATTO สาม
ครับ
ล้อหน้าส่วนใหญ่จะเป็นด้านขวาจะมีรอยอ่าซึ่งทุกคนเห็นแล้วว่ามันเป็นเหมือนรอยก่อนหน้านี้เคยคุยกันว่าเป็นรอยแตกของตัวรอยร้าวของจานเบรกหรือไม่ซึ่งเรามีการพิสูจน์แล้วในส่วนของก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นแค่เรื่องของรอยผลิตภัณฑ์เฉยๆนะครับไม่ได้เป็นรอยแตกเนาะแต่ว่าอันนี้ต้องขอขอบคุณทางบริษัทเลเว่นะครับบริษัทเลเว่ของออโตเมทีฟประเทศไทยซึ่งไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็คือหมายความว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้ามาเคลมให้กับลูกค้า
ใช่
เกือบทุกรายเลยนะครับก็เราจะมีอะไหล่ในส่วนของตัวจานเบรกเนี่ยทยอยเคลมเข้ามาครับให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยซึ่งเคสนี้ต้องเปลี่ยนก็คือเป็นด้านหน้าขวาใช่ไหมครับ
หน้าขวาครับ
อ่าหลังจากตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะไว้เก็บพิสูจน์สำหรับในอนาคตนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกระบวนการที่ช่างเปลี่ยนในเรื่องของตัวจานเบรกให้กับลูกค้านะครับเผื่อทุกเพื่อนๆทุกคนจะได้ลองดูนะครับว่าในช่วงที่เราไปใช้ศูนย์บริการเนี่ยการปรับเปลี่ยนเป็นยังไงจะได้ในเป็นข้อมูลในการรับรู้รับทราบแล้วกันครับ
ใช่ครับ
อ่าเอาเอาเลยครับ
อันนี้เราจะมาดูนะครับในส่วนของตัวจานเบรกเดิมนะครับที่ติดรถมานะครับซึ่งจะเห็นว่าเป็นแค่รอย นะครับ จะไม่ได้มีการแตกร้าวจากด้านใน นะครับไม่มีการแตกร้าวนะครับในกรณีในกรณีจานแตกอะครับมันจะมีรอยร้าวถึงนี่ถึงข้างในเลย
อืม ซึ่งอัน อืม
ครับ
อืมแล้วอย่างนี้เพื่อนๆที่ใช้ใช้ไปแล้วไอ้ตัวอยู่ดีทำไมบางบอกว่าบางคันมีบางคันถึงไม่มีรอยบ้างครับ
อ่ามันเป็นล็อตการผลิตครับ
อ
ขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตเลืย
ม
ครับ
หรือไม่ว่าบางบางท่านอาจจะแบบว่ามีรอยแบบนี้แล้วว่าถูไปนานๆมันหายไปไหมฮะ
อ่าใช่อ่าก็มีส่วนครับในการใช้รถนะครับไม่ว่าจะเป็นในการอ่าใช้รถในเมืองส่วนใหญ่ใช้รถในเมืองจะ หายแผลจะหายเร็ว
เพราะว่าใช้เบรกกันบ่อย
เพราะว่าใช้เบรกบ่อย
อ๋อโอเค
ครับ
อย่างนี้ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยใช่ไหมฮะสำหรับผู้ใช้รถอยู่ในปัจจุบัน
ใช่ครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่ามันเป็นแค่รอยแต่ว่าถ้า
อืม
ถ้าเกิดประสงค์จะต้องการจะเปลี่ยนทางเราก็เปลี่ยนให้เลยครับ
อ่าก็อาจจะให้เราทางช่างในของศูนย์นะครับ
แต่ ครับ
มาเช็คซ้ำดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำเรื่องส่งขอเคลมจานนั่นเองนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นในขั้นตอนของการเคลมของตัวแผ่นจานดิสเบรกแล้วนะครับที่ทางเรเว่ส่งมาให้เรา
ครับ
เอ๊ะน้องโอมตรงนี้เราเปรียบเทียบกันอยู่ยังไงบ้างครับ
ใช่
อันนี้จะเป็นแผ่นเก่าใช่ไหมฮะน้องโอม
อันนี้เป็นจานเก่าครับจานเก่าติดรถนะครับ สังเกตนะครับก็รอยตามที่เราเห็นกันนะครับครับ ส่วนนี้ก็จานใหม่จานใหม่ไม่มีรอยละ
อ่าก็จะดูเกลี้ยงๆเลยไซส์ก็ยังดูใกล้เคียงกันนะ
นะครับ จะดูคลีนเลย
เพราะว่า
ไซส์เหมือนเท่ากันครับไซส์เท่ากันเลยครับ
อ่าความหนายังใกล้เคียงกันเลย
ไซส์เท่ากันเลย เพราะเราไม่ได้มีการเจียแต่งอะไร จานจะไม่ใช่จานที่เอาจานเก่าไปเจีย นี่จะเป็นจานใหม่จากโรงงานเลยครับ
อ่า อืม อันนี้นี่เอ่อสำหรับลูกค้าใช้งานไปสำหรับตัวจานใหม่กับตัวจานเก่าที่มีอยู่สามใบเนี่ยมันจะแตกต่างหรือว่ามีอะไรที่ต้องน่ากังวลบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับ ประสิทธิภาพจาน ก็เท่ากันครับ เพราะด้วยความที่ว่าเป็นจานใหม่เลยครับผม
อืมโอเค อืม เอ๊ะอันนี้ผมถามเป็นความรู้กับทางช่างอมเพิ่มเติมหน่อยครับ เอ๊ะทำไมบางทำไมจานของจานเบรกของบางท่านทำไมยังเป็นรอยสนิมนี่คือมีผลต่อการใช้งานไหมครับ
ในส่วนของสนิมหน้าจานนะครับ จะเป็นสนิมที่เกิดจากความชื้น ไม่ว่าจะเป็นการล้างรถหรืออากาศที่มันชื้นนะครับ
อืม
มันก็เลยเป็นเกิดสนิมที่พื้นผิวเท่านั้นนะครับ
อืม อืม
จะไม่ส่งผลต่อเนื้อ material ของตัวจานเบรกครับ
อ๋อก็คือใช้ใช้ไปเดี๋ยวเขาก็ขัดจนใสเองใช่ไหม
จริงๆจริงๆในการออกไปขับขี่ครับ มันก็หายละ
อืม
เพราะว่าในการเราเบรกเราถ้าเบรกมันก็ลบลงออกไปแล้วครับผม
อ๋อ อ๋อก็สรุปก็คือหมายความลูกค้าทุกท่านไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเค
ครับ อันนี้ก็จะเป็นจานนะครับที่เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ ก็จะมีการประกอบนะครับ การ mark จุดต่างๆนะครับ
ขั้นตอนนี้สำหรับในส่วนของการเช็คเรื่องของตัวเฟิร์มแวร์ของตัวรถเมื่อขับครบ สองหมื่น กิโลนี้เราต้องเช็คอะไรบ้างครับช่างโอม
ก็เช็คความสมบูรณ์นะครับของเฟิร์มแวร์กล่องต่างๆนะครับ
อืม
ให้อยู่ในความสมบูรณ์แล้วก็อยู่ในเวอร์ชั่นที่เป็นปัจจุบันนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องมือของศูนย์บริการอ่ะจะมีการอัปเดตอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าตัวไหนที่เขาปรับปรุงมาและทางจีนเขาจะส่งมาให้เราเพื่อดาวน์โหลด
อื ม
แล้วก็อัปเดตลงในรถนะครับ
อืม ครั้งนี้สำหรับการอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ล่าสุดของณวันที่เราถ่ายนะครับ อยู่ที่เฟิร์มแวร์ หนึ่งจุดห้า เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า เวอร์ชันนี้นี่คือลูกค้าจะได้อะไรเข้าไปเพิ่มบ้างครับช่างโอม
ในส่วนของซอฟต์แวร์ตัว display จอกลางนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็มีในส่วนของ Android Auto นะครับ แล้วก็คำสั่งเสียงภาษาไทย นะครับ แล้วก็ตัวที่ว่าอัปเดตเพิ่มเติมก็คือจอเล็กที่ว่าบอกรายละเอียดเป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนในการปรับปรุงต่างๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Apple CarPlay ที่เสถียรขึ้นนะครับ ปรับระบบแอร์ ปรับส่วนกล่องควบคุมต่างๆครับผมเพื่อให้มีความเสถียรและก็สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้นครับ
แล้วก็ยังคงย้ำอยู่ใช่ไหมครับว่าในส่วนของเอ่อเฟิร์มแวร์ หนึ่งจุดห้า เนี่ย ถ้าจะให้เสถียรที่สุดต้องอัพที่ศูนย์ด้วย ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคถ้างั้นเชิญเลยครับช่างโอม
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เป็นชิ้นส่วนไหนครับคุณช่างโอม
อันนี้ก็จะเป็นกรองแอร์ติดรถนะครับ ก็คือกรองแอร์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว
เอแล้วอย่างนี้ถ้าลูกค้าเราดูไม่ออกเรามีของใหม่ลูกค้าดูไหมครับว่าแบบไหนนะอ่าเดี๋ยวผมถือให้ช่างโอมก็ได้ครับ
เดี๋ยวดูครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกรองแอร์ใหม่นะครับ เปรียบเทียบสี
โอ้โห
นะครับ
ทำไมมันแตกต่างกันยังครับช่างโอม
ครับแล้วก็นี่คือการผ่านการใช้งานนะครับ เป็นปกติครับ ฝุ่นละอองเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ที่ว่าจะตัวนี้จะเป็นตัวกรอง
อืม
ตัวกรองฝุ่น สองจุดห้า ด้วยนะครับ
โอเคแล้วอันนี้คือ ตัวที่ผ่านการใช้งานมา สองหมื่น โลของลูกค้าเนี่ย
ถูกต้องครับ
ถือว่าอันนี้แย่ไหมครับถ้าในส่วนตัวนี้
ในส่วนของนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ครับ
อ๋อยังดีอยู่แต่เราก็ยัง
ยังดีอยู่แต่ว่าไม่แต่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ไป เพราะว่าเพื่อจะ
อ๋อ
ความสะอาดของระบบแอร์ด้วยครับ
อ๋อโอเคเพื่อไม่กระทบกับระบบแอร์ในส่วนต่างๆเนาะ
ใช่แล้วก็สุขภาพลูกค้าด้วยครับ
โอเค โอเคซึ่งการเปลี่ยนในครั้งนี้เนี่ยทั้งชิ้นนี้รวมทั้งการเช็คการเปลี่ยนตัวจานผ้าเบรกมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับช่างโอม
ครับผม ค่าใช้จ่ายในส่วนของการเช็คระยะในตัวของ ATTO สาม นะครับ ทางเราฟรีให้อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น
โอ
ในส่วนของค่าใช้จ่ายเรื่องอะไร
้
อย่างเช่นกรองแอร์
อืม
ครับผม
ก็คือในส่วนนี้เราให้ประกันอยู่ที่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรอยู่ที่ตัวไหนถึงก่อน ถ้าเข้าตามระยะย้ำอีกครั้งนะครับทุกท่าน ถ้าเข้าตามระยะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับอะไหล่สำหรับการเช็คระยะเลย
ครับ
ขอให้ทุกท่านเนี่ยใช้รถแล้วก็เข้าศูนย์ตามระยะที่ศูนย์กำหนดแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
หลังจาก ห้าพัน กิโลเมตรแรกเป็น สองหมื่น กิโลเมตร และก็ทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตร คือ สี่หมื่น หกหมื่น แปดหมื่น หนึ่งแสน หรือตลอดไปจนถึง
ครับ
หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ จริงๆก็คือถ้าวิ่งเยอะ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนี่ถือว่าฟรีทั้งระบบเลยนะ ลูกค้ามีหน้าที่ขับอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเอ๊ะจะมีอะไรส่วนไหนบ้างที่แบบว่าถ้าลูกค้าเข้ามาเคลมถ้าเราไม่อยู่ในอะไรเช็คระยะที่เราฟรี
ครับ
แล้วลูกค้าอาจจะต้องมีการชำระอยู่บ้างนะครับ
ก็จะเป็นในส่วนของตัว ยางรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์นะครับผ้าเบรก
อ่า อื
ในส่วนของช่วงล่างต่างๆเนี่ยครับระบบขับเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเป็นวัสดุเรียกว่าจะเข้าใจกันว่าเป็นวัสดุที่สึกหรอโดยผ่านการใช้งาน
ม อืม
ตามอายุของมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อโอเค ก็อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเช็คระยะเอ่อเช็คดูว่าตัวไหนเสื่อมหรือไม่เสื่อมแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับ อ๋อโอเค
ครับผมฝากถึงลูกค้านะครับเปลี่ยนกรองแอร์นะครับแนะนำกรองแอร์แท้จากศูนย์บริการนะครับกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนกับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เลย ครับแต่ทางจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่า
อืม
ซี เอ็น เก้าห้า ซึ่งระบุอยู่ในตัวอะไหล่ของเรานะครับ ว่าเป็น ซี เอ็น เก้าห้า ครับ
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม ครับ
ครับขอบคุณมากครับช่างโอม
ครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเช็คระยะที่ยอด สองหมื่น กิโลเมตรครับรอบต่อไปเป็นยอดเท่าไหร่ครับผม
ครับผม ก็รอบเช็คระยะนะครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ในรอบต่อไปนะครับ
อ่า ซึ่ง สี่หมื่น กิโลเมตรนี่คือลูกค้าจะต้องเข้ามาเช็คอะไรบ้างอีกครับรอบนี้
ในส่วนของ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ เบื้องต้นก็ยังคงคล้ายๆกับ สองหมื่น กิโลเมตรในส่วนของการเช็คช่วงล่างนะครับ
อืม
อัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมออกมา ก็คือจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกและน้ำมันเกียร์นะครับ
โอ้ทั้งหมดนี้ลูกค้าต้องเตรียมเงินมาอีกเท่าไหร่ครับผม
ทั้งหมดนะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องเตรียมเงินมาเลย เพราะว่าเราฟรีอยู่ในการซื้อรถครั้งแรกอยู่แล้ว ในของแถม
โอ
หนึ่งแสนหกหมื่น
้
บาทนะ
หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลใช่ไหม
อ่า
ซึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ใช้ BYD ไม่ว่าจะเป็น Atto สาม นะครับตลอดจนจะเป็นในส่วนของตัว BYD Dolphin ในอนาคตนะครับแต่ BYD Dolphin อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเนาะหรือหนึ่งหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรในตามในตามแต่ละรุ่นที่เราแจ้งไป
ใช่
นะครับซึ่งทุกระยะขอย้ำอีกทีว่าเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขอให้ทุกคนมาโชว์รูมแบบไม่มีกระเป๋าตังค์ก็ยังสามารถทำได้เลยนะครับขอให้เช็คระยะเข้าตามที่กำหนดแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยครับยังมีมีอะไรที่สงสัยยังไงสามารถโทรสอบถามได้ที่ศูนย์ BYD B Infinite สุราษฎร์ธานีได้เลยนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ